สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ไหนคะ บ้านแพงค่ะ บ้านซ้อนุชค่ะ กับบอสโจ แล้วก็อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตื่นเต้นหลายค่ะ เมื่อคืนสิได้เบิ่งคลิปไลฟ์ของบอสโจอยู่บ่ค่ะ มากินหมูกระทะค่ะ มากินหมูกระทะ <laughs> บนดาดฟ้า โอ๊ย มาครั้งที่สองเด้ เอ้ย ถ้ามาอยู่นี่ครั้งที่สอง แต่ว่าก็มาตอน มาเรื่อยๆอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้แวะมา ถ้ามาแวะมาในบ้านเพิ่นก็สิเป็นครั้งที่สอง มื้อนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันพักของคณะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานเพิ่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นพักค่ะ เพิ่นกำลังออกเดินทางค่ะ ตอนนี้ขณะนี้เวลากี่โมงอะ 9 โมง 10 โมงค่ะ เพิ่นสิเริ่มเดินทางออกไปงานตอนแลงศรีสะเกษ เบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะ เอ้ย นี่นะคะ โอ้ยค่ะ พี่แป๋วค่ะ แม่บ้านที่ขับรถสำรวจทีมงานเพิ่นสิออกเดินทางแล้ว <laughs> เมื่อเช้าซ้อนุชไปส่งน้องค่ะ แต่เช้าเลยค่ะ ไปโรงเรียนเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอดูรถทีมงานค่ะ พระพิฆเนศหน้าบ้านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ นี่ค่ะ ดาดฟ้าเมื่อคืน ลมพัดแรงขนาดเลยค่ะ โอ้ย กี่องศานะเมื่อคืน เห็นบ่ค่ะ <laughs> บรรยากาศดีขนาดค่ะ หลังจากกินหมูกระทะไป กินบ่แล้วค่ะ หัวหมุนค่ะ ลมพัดแฮง <laughs> พอหลังจากนั้นก็ พอลมแล้ว ต่อจากนั้นก็พาไปเบิ่งหนังกลางแปลงค่ะ <laughs> หนังกลางแปลงบ้านป๋าอำนาจ ไปเบิ่งบรรยากาศหนังกลางแปลง <laughs> สมัยน้อยๆเนาะ ของบอสเพิ่นบอก กินลูกชิ้นตำบักหุ่ง <laughs> เพิ่นว่าจ้ะ <laughs> แซ่บขนาดเด้อ เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ะ มาครั้งที่แล้วยังบ่ได้ก่อสร้างขนาดนี้เด้อค่ะ มาทางนี้ โอ้โฮ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง กว้างใหญ่ไพศาลเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งรถก่อน นี่ โอ้ ทางนู้นเมื่อคืนนี่สิเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องหมอลำ แล้วก็พี่น้องแบบแดนเซอร์หางเครื่อง สมาชิกสาวน้อยเนาะ โอ้โฮ พากันนอนแล้วก็คุยกันมีความสุขค่ะ ขับรถวุ่นวันวุ่นวัน ทุกคนมีที่พักอย่างดี มีรถแอร์ให้นั่ง <laughs> มาค่ะ อาณาจักรสาวน้อยค่ะ บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง มองไปเรื่อยๆค่ะ ลมพัดเย็นค่ะ บวกกับนี่หน้าหนาวเนาะ กำลังดีค่ะ น่าจะเปิดแอร์ประมาณสัก 22 องศา เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อค่ะ ท่าเบิ่งรถบัสสิเคลื่อนที่ที่จะไปเล่นงานเนาะค่ะ อยู่ศรีสะเกษค่ะ เพิ่นก็สิออกพร้อมๆกัน รถเครื่องไปแล้ว รถเครื่องไฟไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นรถของทีมแดนเซอร์ แล้วก็ทีมงานนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เบิ่งไปรอบๆค่ะ กำลังปลูกสร้าง อันนี้เป็นที่อยู่ที่พักที่อาศัยของคณะหมอลำเนาะ คณะสมาชิกคนในองค์กรนะคะ เพิ่นก็สร้างให้เนาะ ให้อยู่อย่างสุขสบายนะคะ มาเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำ โอ๊ย บ่แม่นค่ะ มาเด้อจ้า <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งไปรอบๆ เบิ่งบรรยากาศค่ะ โอ้ เก็บของกันอย่างขะมักเขม้นเด้อพี่น้องค่ะ สมาชิกทุกคน ทีมแดนเซอร์เช็คของ ทีมรถตู้ ทีมงาน ทีมแอดมิน ก็ค่อยๆเดินทางกันไปเด้อค่ะ จากนี่ไปถึงนู่นกี่ชั่วโมงเนาะ ศรีสะเกษน่าจะบ่ไกลปานใดค่ะ 2-3 ชั่วโมงบ่ ค่ะ เป็นไงคะ บรรยากาศดีเนาะ ประตูหน้าบ้าน ทีม คือทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ เมื่อคืน ถ้าได้เบิ่งคลิปไลฟ์สดก็สิแบบเห็นบรรยากาศแบบกลางคืน โอ้โฮ ท้องฟ้า อาณาจักรสาวน้อย ทีมรถบัสจอดกันเรียงราย แล้วก็ทีมหมอลำ ทีมแดนเซอร์ นั่งโง่หัวม่วนแม่นบ่ <laughs> นั่งโง่หัวม่วน โอ๊ย บุกอาณาจักรสาวน้อยครั้งที่ 2 ลงคลิปก็บ่รู้จักสิคนเบิ่งหลายอยู่บ่ <laughs> แต่อยากเก็บความภาพประทับใจไว้นะคะ นานๆมาทีเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นอยู่เชียงคานค่ะ แล้วก็กลับมา ไหนคะ บรรยากาศดีขนาดเลยเนาะ เออ แม่นค่ะ เออ อาณาจักรสาวน้อย อาณาจักรสาวน้อย <chuckles> รถเพิ่นยังบ่ออกค่ะ ตอนนี้รถเพิ่นยังบ่ออก รอค่ะ รอยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้ เพิ่นกำลังเก็บของกันอยู่ค่ะ ถ้ายังไงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปเข้ากลุ่มปิดกันเด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 26 ถึง 3 มกราค่ะ วันที่ถ้า 9 มื้อก็999 บาท ถ้า 3 มื้อก็333 บาทค่ะ มันแยกเป็นมื้อเดียวนะคะ มีดารารับเชิญเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูทางเพจค่ะ ว่ามีผู้ใดมาแหน่เด้อพี่น้อง ค่ะ เป็นไงคะ บรรยากาศรอบๆเนาะ ค่ะ อันนี้มาให้เยี่ยมชมเนาะ อาณาจักรสาวน้อย ครั้งที่ 2 กับอาณาจักรที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจนะคะ ซ้อนุชค่ะ แล้วก็น้องลำเพลินลำแพนนะคะ สมาชิก <laughs> ตัวน้อยๆที่พร้อมจะเจริญเติบโตในองค์กรนี้ต่อไป <laughs> พี่น้องคะ ฝากกลุ่มปิดนะคะ 26 ถึง 3 มกราค่ะ 999 บาท 9 วัน ชมให้เต็มอิ่มกันเลยค่ะ จุใจข้ามเดือนข้ามวันข้ามปี ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆด้วยค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปส่งให้อีกรอบนึงค่ะ อันนี้เอาไว้เบิ่งไว้ชมกันสักหน่อยไปก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ นานๆมาทีเนาะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ